สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะคะ แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าถูกใจแล้วก็ติดใจก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ตัวนี้ค่ะ Bifesta Tightening Cleansing Sheet นะคะ ตัวนี้เนี่ยมดไปที่ญี่ปุ่นมาก็เห็นโอ้โหแบบวางขายแล้วแบบคนซื้อกันเยอะมากนะคะ แล้วก็แต่ก่อนหน้านี้มดได้ไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Bifesta ตัวนี้มานะคะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์มาลองใช้ก่อนนานละเป็นเดือนๆแล้วค่ะ ก็อันนี้อันนี้เป็นอันที่แบบยังไม่ได้แกะ แต่ว่าอันที่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาให้ดู อันนี้คือจะให้ดูว่าที่ห่อของเขาก็จะมีสติกเกอร์ที่เขียนว่า Cosme นะคะ ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ number one เลยก็คือว่าเขาได้รางวัลนะคะ เป็นการจัดอันดับของนิตยสารของการให้รางวัลที่ญี่ปุ่นนะคะ ว่าได้รางวัลจากคนที่มาโหวตให้นะคะ ว่าแบบโอ้โหใช้ดีมากๆนะ อ่ะ ตัวนี้แตกต่างยังไงนะคะ Bifesta ที่ผ่านมาทุกคนรู้จักเนอะ เป็นขวดปั๊ม ก็คือเป็น cleansing water ค่ะ ก็คือเป็นน้ำล้างหน้าทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้เนี่ยต่างตรงที่ว่าเขามาในลักษณะเป็น เป็นแพ็ค แล้วก็มีฝาเปิด อ่ะ มีฝาเปิดเสร็จแล้วก็ดึงออกมานะคะ อ่า ก็คือเป็นชีสนะคะ เป็น เป็นแผ่นเช็ดหน้านะคือเน้นความสะดวกค่ะ ว่าเราสามารถพกพาไปได้ สามารถดึงเอามาใช้ได้เลยในเวลาที่เราต้องการนะคะ ดูขนาดซะก่อน ใหญ่กว่าหน้ามดอะ ปกติหน้ามดก็ใหญ่แล้วนะ อันนี้คือแบบเนี่ยค่ะ ได้เต็มเต็มที่เลยนะคะ คือไม่ว่าเราจะเดินทางไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด หรือไปไหน หรือพกไว้ในรถนะคะ แล้วเกิดเราเกิดแต่งหน้าพลาด หรือเราเกิดจะต้องแบบเปลี่ยนลุคขึ้นมา คือสามารถใช้เนี่ยค่ะ cleansing sheet ตัวนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะในหนึ่งแผ่นเนี่ยนะคะ จะชุ่มด้วยโลชั่นมากๆเลย หนึ่งแผ่นจะมีโลชั่นอยู่ประมาณ โลชั่นหมายถึงว่าโลชั่นที่ใช้เช็ดเนี่ยนะคะ ห้าจุดแปด มิลลิลิตร ด้วยกันเนาะ ที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ แค่ลงครีมกันแดด แล้วก็แป้งฝุ่นบางๆ หรือแป้งผสมรองพื้นเบาๆ ไม่ได้แต่งอะไรมากเนี่ย แผ่นหนึ่งเนี่ยเช็ดทำความสะอาดได้หมดเลยนะ จริงๆวิธีใช้นะคะ ถ้าหยิบมาใช้ง่ายๆเลยไม่ต้องสวยงามนะคะ คือมดอย่างเงี้ย แล้วมดก็เช็ดปุ๊บเช็ดปื้ดอย่างนี้เลย แต่วันนี้จะทำให้ดูสวยงามนิดนึง คือพับมานิดนึงนะคะ จะได้แบ่งเป็น section นะ อ่ะ ที่หน้านะคะ นี่เลย ตืด เนี่ย เห็นปะ ตรงนี้เห็นแดงๆว่าอันนี้คือ blush on นี่คือรองพื้นนะคะ ก็คือปื๊ดเลยอะ <laughs> ปื๊ดหายเลยนะคะ มา เราใช้อีกด้านหนึ่งเช็ดทับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มดว่ามันสะดวกดีนะ ตรงที่แผ่นเขาใหญ่มาก แล้วแบบชุ่มแบบชุ่มมากอะ ชุ่มด้วย ด้วย cleansing lotion ที่ ที่ ที่ลงในแผ่นเนี้ยนะคะ อ่ะ นี่ครั้งที่สองนะคะ เริ่มจางแล้วนะ ครั้งที่สาม แล้วก็มาใช้ครั้งที่ จริงๆนี่มันมันแบบมันเห็นสะท้อนจากของคราวที่แล้วของของการเช็ดครั้งแรกนะคะ เนี่ยพอพอเช็ดไปนะ มันจะมีความรู้สึกว่าชุ่มๆอยู่ที่ผิวอะค่ะ เพราะว่า เหมือนกับว่าเขาให้ความสดชื่นด้วย แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นสูตรน้ำนะ ก็คือจะไม่มีการแห้งตึงที่ผิวเลย คือมดจะบอกไว้เลยว่าถ้าเราเช็ดทำความสะอาดผิวแล้วรู้สึกว่าผิวแห้ง โอ้โหแบบอืดๆเนี่ยแหละมดจะบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่ควรใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราสูญเสียความชุ่มชื้น สูญเสียความสมดุลน่ะ มันก็จะทำให้ผิวอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ อันนี้แบบเนี่ย นุ่มๆยังนุ่มๆอยู่เลยนะคะ โอเค มดบอกค่ะว่าแบบ มันหยิบง่ายมันดึงปืดขึ้นมาแล้วก็แบบฝาก็แบบ ปิดไว้ได้สะดวกดีนะคะ คือการที่มีฝาปิดเนี่ยก็ก็ดีมันก็จะช่วย ป้องกันการระเหยของโลชั่น ที่แผ่นนี้นะคะ อ่า คราวนี้มามา อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขามีส่วนผสมของพืชธรรมชาตินะคะ เป็นตัว ฮามาเมลิสนะคะ มันจะช่วยกระชับ รูขุมขนด้วยที่เขาบอกว่าเป็นสูตร tightening อะนะคะ ก็เพราะเพราะเป็นอย่างนี้นะคะ เช็ดหน้าผากนะคะ เดี๋ยวบอยจะเช็ดคิ้วให้ดูนะ แปะไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเล่าเล่าก่อนว่าตัวนี้ที่ที่มดใช้แล้วแบบมันโอเคอีกอย่างนึงคือว่าเขาเอ่อเป็น oil free นะคะ แล้วก็คือไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม แล้วก็ไม่มีสีผสมด้วยนะคะ ก็เลยใช้แล้วแบบมันก็คือคนที่แพ้ง่ายก็แบบจะสามารถใช้ได้นะ ดูดิ อ่ะ <laughs> คิ้วก็หลุดแล้วนะคะ เราเราอาจจะต้องเช็ดซ้ำนิดนึง ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนแรกมดก็กังวลเหมือนกันว่า เอ้ย ผิวแพ้ง่ายอย่างเราเนี่ยใช้ที่มีแอลกอฮอล์แล้วจะเป็นอะไรไหม ปรากฏว่าไม่เป็นไรนะ ใช้ได้คือไม่เกิดอาการแพ้ใดๆนะคะ อันนี้นะคะ เอ่อ จะบอกว่าถ้ามาสคาร่ากันน้ำไม่ออกนะคะ อันนี้เขาผลิตมาให้สำหรับการเช็ดหน้านะคะ หรือเช็ดอะไรที่ไม่ได้แต่งแบบกันน้ำมากขนาดนั้นนะคะ อันนี้อายแชโดว์นะ อายแชโดว์สามารถเช็ดออกได้นะคะ ก็แตะ แตะ แตะอย่างนี้ เนี่ย มันก็จะมีอายแชโดว์หลุดออกมาได้นะคะ แต่เราจะไม่ใช้เช็ด เอ่อ ไลเนอร์หรือมาสคาร่าที่ไม่กันน้ำเช็ดได้นะ แต่ถ้าไลเนอร์หรือมาสคาร่าที่แบบ waterproof หนักๆอ่ะ ตัวนี้จะเช็ดไม่ออกนะคะ เห็นไหม อายแชโดว์หลุดได้หมดนะคะ ส่วนปากออกไหม ออก แตะเบาๆ หลุดเลย คือเช็ดแล้วปากไม่แห้งด้วย จะบอกว่าคือเอาเป็นว่าเช็ดทั้งหน้าเนี่ยค่ะ หนังตามดก็ไม่แสบนะ เช็ดแล้วก็คือมีความรู้สึกว่านุ่มๆ ชุ่มชื้นผิวอยู่ อืม วันนี้คือสองแผ่น สองแผ่นนี้คือ สามารถคลีนหน้ามดได้หมดนะคะ จะพิสูจน์โดยการเอาแผ่นที่สาม มาเช็ดให้ดูว่า ยังมีอะไรเหลืออยู่ที่หน้าไหมนะ อ่า ปึ๊บ ปาดเลย จริงๆถ้าเวลารีบๆนะคะ เนี่ยมดจะแปะแปะไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ปาดขวาปาดซ้ายปาดปึ๊บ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  อันนี้พิสูจน์กันให้เห็นเห็น นี่ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ วันที่คุณแต่งหน้าเบาๆ แผ่นเดียวก็หมดค่ะ อันนี้มดแต่งหน้าหนักๆ ก็ใช้ประมาณสองแผ่น แล้วก็เอาแผ่นที่สามมาเช็ดแบบ เป็นการเช็คอีกทีนึงนะคะ ว่าโอเคสะอาดแล้ว เพราะมดเป็นคนชอบแบบเช็ดจนกว่าสำลีหรืออะไรเนี่ยจะไม่เห็นมีคราบแล้วนะคะ จากนั้นก็คือจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็ได้ หรือจะไปล้างน้ำเปล่าอ๋อหรือจะไปล้างเจลหรือล้างโฟมก็ได้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะคะ ค่ะก็หนึ่งแพ็คขนาดนี้นะคะ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีอยู่ สี่สิบหก แผ่นด้วยกัน หนึ่งแผ่นก็จะมีปริมาณของ cleansing lotion อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด มิลลิลิตร นะคะ หาซื้อได้ที่ Boots Watsons แล้วก็ Top Market นะคะ ทุกสาขาเลยก็มีหมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ได้ลองใช้จริงมาเป็นเดือนๆแล้ว แล้วก็บอกได้ว่าตัวมดเนี่ยใช้แล้วไม่แพ้ ใช้แล้วตัวมดก็ชอบนะคะ แต่ก็มดไม่สามารถการันตีได้ว่าถ้ามดไม่แพ้แล้วเพื่อนๆจะแพ้ไหมนะคะ ทุกอย่างต้องลองด้วยตัวเองค่ะ มดก็เอามาลองด้วยตัวเอง คือเราอยากรู้อะเราอยากลองเราอยากใช้เราก็ลองด้วยตัวเอง ผลมันได้เป็นบวก ก็โอเคก็แฮปปี้นะคะ ก็ยังไง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ